สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมุมมองการลงทุนแห่งอนาคตกันนะคะเอ่ออาจจะเป็นมุมมองที่เปลี่ยนเกมได้เลยจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ Cathie Wood ค่ะ ผู้บริหารกองทุนระดับโลกเลยนะคะ
ครับผม บทสัมภาษณ์นี้มาจากช่อง YouTube The Diary of a ซี อี โอ ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าเข้มข้นมากทีเดียว
ใช่ค่ะ เนื้อหาน่าสนใจมากจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน โดยเฉพาะเรื่องคลื่นลูกใหม่ของการลงทุน อย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ A I
ครับ แล้วก็มีเรื่องบริษัท Tesla และ Bitcoin ด้วย รวมถึงเอ่อแนวทางสำหรับนักลงทุนทั่วไปด้วยนะครับ ว่าในโลกที่มันหมุนเร็วขนาดนี้ เราควรจะทำยังไงกันดี
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่า Cathie Wood เนี่ยเธอเป็นคนที่บริหารเงินทุนมหาศาล การที่เธอมองเห็นโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดในเทคโนโลยีบางกลุ่มเนี่ย เออมันต้องมีอะไรแน่
ครับ เราจะมาแกะรอยกันดูว่าอะไรคือหัวใจสำคัญของมุมมองนี้
ๆ ประเด็นแรกเลยที่รู้สึกว่าเธอเน้นมาก ๆ ก็คือเรื่อง A I นี่แหละค่ะ เธอบอกว่าไม่ใช่แค่เทรนด์นะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เอ่อใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่า A I สำคัญนะ แต่เป็นวิธีที่เธอมองว่า A I จะเข้ามาเปลี่ยนโลกธุรกิจยังไงมากกว่า
อือหือ
เธอมองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันเร็วมาก เร็วจนน่ากังวลสำหรับหลาย ๆ คน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสมหาศาลเลยนะครับ ถ้าเราปรับตัวทัน แล้วก็เลือกอยู่เอ่อฝั่งที่ถูกต้องของการเปลี่ยนแปลงนี้
ฝั่งที่ถูกต้องนี่หมายถึงทั้งเรื่องการลงทุนแล้วก็อาชีพการงานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับทั้งสองเรื่องเลย
เธอยกตัวอย่างที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ อย่างหุ้นที่ดูมั่นคงอย่าง Apple เธอกลับมองว่าอาจจะถูก A I เข้ามา disrupt ได้
ครับผม
แต่ในทางกลับกัน เธอกลับมองว่า Tesla เนี่ยคือโครงการ A I ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ทุ่มเงินลงทุนไปเยอะมาก ตรงนี้มันแบบว่าสวนกระแสความคิดหลายคนเหมือนกันนะ ทำไมถึงมอง Tesla ในมุมนั้นล่ะคะ
อืม คือเหตุผลสำคัญเลยนะครับ ในมุมมองของเธอเนี่ย Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
แต่เป็นผู้นำในการพัฒนาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือ Full Self Driving แล้วก็มีแพลตฟอร์ม Robo Taxi ด้วย
Robo Taxi แท็กซี่ไร้คนขับ
ใช่ครับ แท็กซี่ไร้คนขับ เธอมองว่าธุรกิจนี้แหละที่จะสร้างรายได้มหาศาลในอนาคต ที่น่าสนใจมาก ๆ คือเธอประเมินว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาเป้าหมายหุ้นที่ตั้งไว้ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ ในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
จะมาจากธุรกิจ Robo Taxi นี้เลย
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นครับ
เหมือนกับว่าเธอยังมองไปไกลกว่านั้นอีก มีเรื่องหุ่นยนต์ humanoid ด้วยใช่ไหมคะ ที่ Tesla กำลังพัฒนาอยู่
ถูกต้องครับ หุ่นยนต์ Humanoid Humanoid Robots นี่เป็นอีกตัวอย่างของการที่เทคโนโลยีสำคัญสำคัญมันมาบรรจบกันพอดี ทั้งเรื่องหุ่นยนต์ robotics การกักเก็บพลังงาน energy storage และก็ A I
ซึ่ง Tesla มีความพร้อมหมดเลย
ใช่ครับ Tesla มีความพร้อมอย่างมากในจุดนี้ เธอยังบอกด้วยนะครับว่าตลาดหุ่นยนต์ Humanoid เนี่ยอาจจะใหญ่กว่า Robo Taxi เสียอีกในระยะยาว แต่ราคาเป้าหมายปัจจุบันก็ยังไม่ได้รวมมูลค่าส่วนนี้เข้าไปเต็มที่นัก
ฟังดูยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ จากเรื่องเทคโนโลยีที่จับต้องได้อย่าง Tesla เนี่ย อีกเรื่องที่ Cathie Wood ให้ความสนใจมาก ๆ เลย แล้วก็อยู่ในโลกดิจิตอลก็คือ Bitcoin
ครับผม Bitcoin นี่เธอเป็นแฟนตัวยงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เธอเป็นคนแรก ๆ ที่ลงทุนตั้งแต่ราคายังไม่สูง ทำไมเธอถึงเชื่อมั่นขนาดนั้นคะ
สำหรับ Bitcoin เนี่ยเธอมองไปไกลกว่าแค่สกุลเงินดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
เธอเชื่อว่ามันคือสินทรัพย์ประเภทใหม่ New Asset Class อย่างแท้จริง แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ตั้งแต่ยุคหุ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นู่นเลย
โอ้โห สินทรัพย์ประเภทใหม่
ครับ แล้วก็ยังมีศักยภาพเป็นระบบการเงินโลกแบบใหม่ได้ด้วย Global Monetary System ที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจน โปร่งใส แล้วก็ไม่ขึ้นกับนโยบายของรัฐบาลไหนเลย
ตัวเลขคาดการณ์ราคา Bitcoin ของเธอที่ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์นี่มันแบบจุดประกายความคิดมาก ๆ เลยนะคะ อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนที่เธอเชื่อมั่นขนาดนั้นคะ
ปัจจัยหลัก ๆ ที่เธอมองเนี่ยก็มีอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกคือการยอมรับและการลงทุนจากสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่เริ่มเข้ามามากขึ้นเรื่อย ๆ
ค่ะ
สอง คือ คนรุ่นใหม่ มอง Bitcoin เป็นเหมือนทองคำดิจิทัลสำหรับเก็บรักษามูลค่า คล้าย ๆ กับที่คนรุ่นก่อนมองทองคำจริง
โอ้ เข้าใจค่ะ
ๆ และ สาม คือความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของ Bitcoin และพวก stable coins ในตลาดเกิดใหม่ หรือ emerging markets นะครับ ที่ผู้คนมองหาทางเลือกทางการเงิน ที่มันมั่นคงกว่าสกุลเงินท้องถิ่นของตัวเอง
ฟังดูเป็นการมองภาพที่ใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ แล้วสำหรับนักลงทุนทั่วไปอย่างเราๆล่ะคะ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ เธอมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
แนวทางหลัก ๆ ที่เธอแนะนำเลยก็คือ การลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับ หรือที่เรียกว่า averaging in ในระยะยาว
ทยอยลงทุนไปเรื่อย
ใช่ครับ โดยเฉพาะในกองทุน อี ที เอฟ ที่เน้นนวัตกรรมอย่างกองทุน ARK ของเธอเอง ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนตะกร้าที่รวบรวมหุ้นจากบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ ห้า แพลตฟอร์มนวัตกรรมหลักที่เธอเชื่อมั่น
ๆ มีอะไรบ้างนะคะ ห้า แพลตฟอร์ม
ก็จะมี Robotics Energy Storage A I Blockchain Technology แล้วก็ Multi-omic Sequencing ในกลุ่มวิทยาศาสตร์ชีวภาพครับ
Multi-omic Sequencing นี่คืออะไรคะ
เอ่อ มันคือการศึกษาข้อมูลทางชีววิทยาหลาย ๆ ด้านพร้อม ๆ กันครับ เพื่อนำไปพัฒนายาและการรักษาแบบใหม่ ๆ ที่ตรงจุดมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่เธอย้ำก็คือ ต้องศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามเลือกอยู่ฝั่งที่ถูกต้องของการเปลี่ยนแปลงให้ได้
สรุปได้ว่าจากมุมมองของ Cathie Wood นะคะ เรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ที่ขับเคลื่อนโดย A I และนวัตกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย
ครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก แล้วก็เต็มไปด้วยโอกาสมหาศาลสำหรับคนที่พร้อมจะเรียนรู้ ปรับตัว แล้วก็มองหาการลงทุนในทิศทางที่ถูกต้อง
ใช่เลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปนะคะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดหน่อยละกันค่ะ ซึ่งก็ต่อยอดมาจากประเด็นในแหล่งข้อมูลนี้แหละ คือในเมื่อ A I กับหุ่นยนต์มันมีศักยภาพที่จะทำงานหลาย ๆ อย่างแทนมนุษย์ได้มากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย แล้วอะไรล่ะ คือทักษะหรือคุณสมบัติเฉพาะตัวของความเป็นมนุษย์ ที่อาจจะมีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นในโลกอนาคตแบบนั้นค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าได้เรียนรู้อะไรจากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้กันบ้าง และก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง Brief and Better ของเราไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ ที่เราคัดสรรมาให้โดยเฉพาะ เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนประสบความสำเร็จครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ